Yes! You know I'm back in the game. You know who it is, baby. 2010. Jab right up. Right here. Mr. Chin Chin what? Uh-huh. Yes! We're about to bring the roof down. You know how we do it. Here we ออกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ถ้าฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งออกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ถ้าฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม
ถึงแล้วถนนข้าวเหนียว
พี่เมย์ เร็ว ผลมาไปขุดตลาดพอ เก้า เอ้ย เออ
แป้งเลย
ขอแป้งหน่อยงั้นมาขวาเลยจักไหวนะ
มันมีร้านเดียวนึง
โอ้ยมาขวาแล้ว
โอ้ยเอาแป้งให้กันนี่หน่อย
เดี๋ยว งั้นมาขวาเตือนใส่แน่ เร็วมาเนี่ยงั้นมาขวาสิ
เริ่มจากนะผมเป็นผู้สื่อข่าวนะครับตอนนี้ผมเป็นตัวแทนของช่องเจ็ดช่องเจ็ดลบช่องเจ็ดช่องเจ็ดช่องเจ็ด ก็ติดสถานการณ์ตอนนี้คือเราอยู่หน้าถนนข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรา จะเข้าไปดูว่า เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไงบ้างดูอันนี้แค่ต้นงานนะครับ เริ่มแล้วเหรอ ตอนนี้เรากำลังต่อแถว ตรวจคนนะก่อนเข้าถนนนะดูข้างหน้ายาวมาก ตอนนี้เขากำลังตรวจอาวุธอยู่ไม่รู้อาวุธผมจะผ่านหรือเปล่า
พกอาวุธใช่ไหม
กูพกอาวุธ พอละ
ช่องเก้าช่องเก้า
กูมาทุกช่องนี่ช่อง9อันนี้เพื่อนผมช่อง9
ได้เกิดมาเจอ ไม่ว่ายังไง อยากรักแค่น้ำเสียงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงความเพียงความฝัน ลำบากลำบาก ตกหลุมรักจริงๆ เพราะรักจริงๆเธอจึงมีวันกัน สุดยอดมากมาก เอารอบสุดท้ายแล้วมา ขอดังๆเลยมา ได้เกิดมาเจอ ไม่ว่ายังไง
One, two, one, two กอดหลอกตัวเอง ยังคอยบอก แต่ต้องรอไปอีกนานต้องรอไปอีกนานต้องรอไปอีกนานเท่าไร รอต่อไป อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป จะรู้รักแท้มันเป็นเช่นไร ไม่จริงใช่ไหม โอ้ ส่งใครมาเป็นคู่กันได้ ช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจแต่ได้รักใคร ก็ขอแต่ใคร
ร้องมาบอกมาครับ เฮ้ยอยากได้ ฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้ง นี่อยากได้กี่ครั้งเฮ้ยฉันจะบอกเธอ ตอบให้เป็นร้อยล้านคำไม่ยอม ร้องมาบอกมาครับ เฮ้ยอยากได้ ฉันบอก อยากฟัง นี่อยากได้กี่เฮ้ยฉันจะบอก เธอ ต่อให้เป็น
มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำเนา ผักเมกผักกระเดา ผักกระโดนและผักอี ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมา มีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนา มาเด้อลาอย่าเดินพาย นับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงสุงตุงลุงตุงแล่นแรนตุง เสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ่อนนี้แล้วออมาเด้อมาช่วยกันก่ออีสานน้อง บ้านของ เฮา มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำเนา ผักเมกผักกระเดา ผักกระโดนและผักอี ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมา มีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนา มาเด้อลาอย่าเดินพาย นับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไล เข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงสุงตุงลุงตุงแล่นแตรดุงตุง เสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ่อนอีแล้วออมาเด้อมาช่วยกันก่ออีสานน้อ บ้านของ เฮา